ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ มื้อนี้พาพี่พาน้อง ออกมาทงมาทาครับ ออกมาไฮ่มานาเบิ่ง ก็บ่แม่น ทงไฮ่ทงนาของไผดอกครับ เป็นของ ช่องเกษตรบันเทิงศิลป์เอง นี่แหละครับที่มาของคำว่า เกษตรบันเทิงศิลป์ เฮ็ดแล้วม่วน เฮ็ดแล้วมีความสุขแนมเห็นเขียวๆอยู่นำไร่นำนา มันสบายตาครับ มันคือจั่งมันมีความสุขโอ้มื้อนี้ก็ลมแรง ครับ ในนานี่ปลูกหยังแหน่ปลูกหลายพี่น้อง นี่ก็ปลูกอ้อย ในคันแท่เด้ล่ะ นี่ นี่ข้างหลังนี่ก็เป็นปาล์ม ครับปลูกปาล์ม อยู่ในคันแท่ครับเฮาเฮาต้องเฮ็ด คันแท่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดสนใจอยาก อยากปลูกนะ จักสามเมตรสี่เมตรพุ่นล่ะ ขนาบข้างมันก็ปลูกกล้วยก็ได้ครับ นี่กล้วย เป็นเป็นกล้วยหอมครับ นี่ กำลัง เป็นบ่าวแล้วคันว่าเขาเป็นคนเนาะนี่เพิ่นเป็นกล้วย เออก็สิเป็นสาวติกำลังสิ จอหมากออกผล เป็น เครือหนึ่งครับนี่นี่กำลังสิออกเครือ โอ้อีกประมาณจัก สามสิบสี่สิบมื้อก็สิ ก็คือสิ อันนั้นได้อยู่ ได้ตัดเครืออยู่ครับ นี่ ปาล์มก็สิ ช่วงนี้ปุ๋ยอยากแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าข้าว บ่ว่าปุ๋ยข้าวบ่ว่าปุ๋ยปาล์มเลยโอ้ แพงคักครับปีนี้ ปุ๋ยปาล์มนี่สอบหนึ่งก็ สองพันสองร้อย พุ่นเด้พี่น้อง นี่ แต่ว่าหน้าแล้งก็สิมีปัญหาแหน่สำหรับคนที่ ที่บ่มีน้ำครับแต่ว่าของผมนี่ ใช้สปริงเกอร์เด้อพี่น้อง ทั่วหน้าเลยเด้ ต้นละต้นหนึ่งก็ใส่หัวหนึ่งครับ เปิดสลับกันไป อาทิตย์หนึ่งหดจักสามมื้อ คันว่าซั่นหน้าแล้งเพิ่นนี่ใบสีเหลืองพี่น้อง เออเพิ่นมักน้ำมักปุ๋ยคือคนนี่ละ คันได้กินน้ำ ได้กินปุ๋ย ทะไลก็ใหญ่ครับ นี่ ทะไลก็ หลังจากซับแล้วเราก็มาวาง ไว้ให้เป็นปุ๋ยติล่ะ บ่เสียครับบ่เสียหาย บ่มีหยังถิ่มเลยอยู่ในไร่ในนาเฮานี่ ครับ นี่ก็อ้อย พันธุ์ เอ้ย สุพรรณบุรีห้าศูนย์ครับ เอามาปลูกไว้สองปีแล้วครับ บ่ได้กินจักเทื่อดอกแขวบ่ดีปานใด ยำบ่ได้ ครับ ปลูกไว้ให้ พอได้เฮ็ดบุญกระโทกฐินไปผู้ใดผู้ใดอยาก อยากมาขอเอาไปมาเอาเลยครับ พิกัดหน้านี่ก็อยู่บ้านยาป้อง หมู่สอง ตำบลยาป้องอำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ครับ บ่ไกลจากพระธาตุเรืองรองครับ กิโลหนึ่งนี่ละ นี่เขาก็ ปีนี้งามพี่น้อง พายุมา โอ้น้ำท่วมคัก ศรีเกษเฮา นี่ก็ ปาล์มทั้งเบิดนี่ปลูกอยู่ ห้าสิบกว่าต้นครับ นี่ กลางกันหน้าเฮาก็ปรับปรุงใหม่ เฮ็ดกันแท้มันใหญ่ๆกว้างๆเสริมไปเรื่อย ครับหากเพิ่นขยายเฮาก็เสริมไปเรื่อย ดันดินขึ้นไปแหน่ให้มันอันนี้ ครับ ปีหนึ่งให้มันได้ขายจัก หลายๆอย่างขายแต่เขาก็บ่ได้เด้อครับหกไร่ มัน ก็พอตั้งแต่ได้กิน กินสามไร่ขายสามไร่อย่างใดก็ได้แค่หมื่นห้าเท่านั้นพี่น้อง แต่ว่าเฮาปลูกปาล์มไปแหน่ ปลูกกล้วยนำ ขาย ขายกล้วยแหน่ขายนอนอหนึ่งก็ขายอยู่สามสิบห้าบาท นี่ราคาขายแต่ว่าสำหรับผมนี่ผู้ใดอยากได้ก็มาขุดเอาเลย บ่แพงครับ ของหมู่นี้ แห้งไห้แห้งได้ ครับ จักสิ เอาไว้หยังเอาไว้ก็บ่มีพื้นที่ปลูกแล้ว อ่า ปลูกหลายๆแนวมันก็พื้นที่มันก็ลดลงไปเรื่อย ครับ นี่ก็ได้ ปาล์มนี่ก็ได้โอ้เอาไปขาย หลายรอบแล้วครับ สิปีกว่าแล้วล่ะพุ่นละขายกัน กันทะลักพุ่นละครับเพราะว่ามี พื้น มีอีกแปลงหนึ่งอยู่โน่นคูนครับ อยู่พุ่นก็ร้อยกว่าต้น ปลูกสองหม่องครับ ปลูกหม่องเดียวบ่ได้เอา หม่องได้ว่างเขาปลูกหม่องหันละ ครับ ก็ฝากสำหรับผู้ใดอยากอยากเฮ็ดเกษตร มีความฝันเฮ็ดเพื่อม่วนเฮ็ดเพื่อสนุก ลองลองเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ของผมนี่ ปลูกคุณแนวเด้อ เป็นแหน่ใต้น้ำหวาย ปลูกหลายซื้อมาปลูกนี่ เบิดหลายบาทแล้วครับปลูกหวายคนมักหวายนะ นี่เบิ่งเด้อครับระบบน้ำมีเบิดทุกต้น สำหรับนาแล้งของเฮา ครับนี่ กล้วยกำลังเป็นเครือบ่โดนก็ได้ตัดครับ กล้วยไข่สวยๆงามๆ โอ้เพิ่น เหลืองๆนี่ บ่มีปัญหาพี่น้องสมบูรณ์คือเก่า ครับผมปลูกมาหลายรอบแล้ว หอมคือเก่าครับกล้วย บางคนก็ว่าผู้ปลูกตัวกล้วยหอมผม คนมักกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าผมบ่มักปานใด ครับกินแล้วมันก็หอมฝากพี่น้องมองหันมองนี้เนี่ย มันคือจังมีราคาขึ้นนะพี่น้อง กล้วยหอมกับกล้วย ไข่มัน มันมี มาตรฐานมีดีกี่กว่ากล้วยน้ำว้าอยู่ครับ สำหรับผู้บ่มัก ก็บ่เป็นหยัง สำหรับผมนี่มักตัวนี้ครับมักกันไหนปลูกกันไหนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้อง ไว้ ชมไว้ดู ผู้ใด อยากพอคลิปต่อไปก็ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ไปด้วยพี่น้องเออครับ เป็นวิทยาทานให้สำหรับคน ที่กำลังมีความฝันเป็นของเจ้าของ อย่างน้อยก็มีความสุขแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ